จาก behavior เดิมของ user ครับปกติเขามี data เขาก็จะแบบไปหยอดใส่ Excel ไปเรื่อยๆเนาะวันหนึ่งมันอาจจะแบบเยอะมากขึ้นจนมันพังแล้วก็จะเจอปัญหาอย่างที่เจอกันก็คือแบบตอนแรกเราก็แบบแรม8ก็พอ
อืม อืม
ตอนหลังแรม16ก็ไม่พอแล้ว
อืม
ไซส์ของ Data ที่เก็บไว้ได้เนี่ย Excel เขาแบบเกิดมาเพื่อแบบเป็น spreadsheet ที่ไม่ได้รองรับ Data แบบหลักล้านหลัก10ล้านร้อยล้านครับ
โจทย์มันเป็นอย่างเงี้ยก็คือรู้แหละว่ามันไม่พอแต่ user เขาก็เคยชินกับ
ครับ
Excel อะเนาะแต่ว่าโอเคแหละมันเริ่มจะไม่ตอบโจทย์แล้วทีนี้เราจะต้องย้ายไปเครื่องอื่นมันมีอะไรที่เราจะเริ่มต้นพิจารณาได้บ้าง
อันที่ผมคิดว่ามันแบบไปง่ายแล้วก็แบบเหมาะกับ entry level มากๆก็คือ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Tech Monday Tech Transformation Tomorrow. สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Tech Monday นะครับวันนี้คุณอยู่กับผมแม็กรุ่งฤทธิ์เจริญสุภกุลและน้องพอลลี่ปุญญนุชสุนทรวันชัยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณไอซ์ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Monday นะคะ ก่อนอื่นขอให้คุณไอซ์แนะนำตัวให้ท่านผู้ฟังหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อไอซ์นะครับวรุฒ กิจรุ่งเรืองครับเป็น Data Engineering Team Lead ที่ Data Wow ครับผม
ครับไอซ์วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่า topic ของเราคือปัญหาจริงที่พี่เคยเจอในอดีตเลยคือก็มีน้องคนหนึ่งก็มาถามว่าทำยังไงจริงๆเรื่องมันเป็นอย่างนี้ก็คือเขามาขอซื้อคอมใหม่
ครับ
แล้วคราวนี้พี่ก็ไปดูว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องซื้อคอมใหม่เขาบอกว่าเนี่ยคอมมันไม่พอแล้วอยากได้คอมที่มันแรงกว่านี้เพราะว่าเขาเปิด Excel ปุ๊บเครื่องพัง
อืมครับผม
พี่ก็เลยไปดูว่ามันเพราะอะไร
ครับ
ปรากฏว่า Excel ของเขาอ่ะเฮ้ยมันมีอยู่ประมาณเกือบล้าน record อยู่ในนั้นอ่ะ
อืมครับ
มันก็เปิดปุ๊บก็เลยพังเลยทีนี้ปัญหาเนี่ยเราควรจะแก้ไขยังไงดีไหม
จาก behavior เดิมของ user ครับปกติเขามี data เขาก็จะแบบไปหยอดใส่ Excel ไปเรื่อยๆเนาะวันหนึ่งมันอาจจะแบบ
อืม
เยอะมากขึ้นจนมันพังแล้วก็จะเจอปัญหาอย่างที่เจอกันก็คือแบบตอนแรกเราก็แบบแรม8ก็พอ
อืม
ตอนหลังแรม16ก็ไม่พอแล้ว
อืม
ครับเป็นเพราะว่าเราอาจจะเลือกใช้
ใช่
tools ผิดประเภทครับคือพอ Data มันเยอะขึ้นเนี่ยเราอาจจะต้องแบบย้ายไปใช้ tool อื่นอย่างเช่นพวก Data Warehouse Database อะไรเงี้ยครับ
ทีนี้ก่อนจะไปเรื่องยากๆนะคะคุณไอซ์ขอแยกก่อนว่าระหว่างตัว Excel กับ Database นะคะมันต่างกันยังไงบ้าง
โอเคครับอย่างแรกนะครับจะเป็นเรื่องของแบบการ access ครับคือ Excel เนี่ยมันเป็นไฟล์ที่อยู่ในเครื่องเราเนาะถ้าเกิดว่าเราแบบอยากจะแชร์ให้คนอื่นดูเนี่ย
อืม
มันก็จะต้องแบบเอาก๊อปวางหรือว่าถ้าเกิดเป็นแบบพวก Google Sheet ก็อาจจะแชร์ได้ด้วยอีเมล ครับแต่ว่าเวลาแบบมัน กระจัดกระจายกันอยู่เนี่ยก็คือเราจะจัดการยากมากเพราะว่ามันก็เป็นไฟล์ที่แบบมีเจ้าของเป็นใครก็ได้
อืม
ครับเวลาจะแชร์กันข้ามแผนกเนี่ยก็จะวุ่นวายแหละอย่างที่2ก็คือเรื่องของการแบบไซส์ของ Data ที่เก็บไว้ได้เนี่ย
อืม
Excel เขาแบบเกิดมาเพื่อแบบเป็น spreadsheet ที่ไม่ได้รองรับ Data แบบหลักล้านหลัก10ล้านร้อยล้านครับซึ่งถ้าเกิดพวก Database ที่เป็น Data Warehouse เนี่ยครับเขาจะออกแบบมาเพื่อรองรับตรงนี้อย่างสุดท้ายก็คือมุมของการ Analytics ครับก็คือ Excel เขาจะทำแบบพวกชาร์ตง่ายๆได้แต่พอ
อืม
Data เยอะๆเนี่ยมัน aggregate ไม่ได้แล้วครับ เราก็ต้องแบบย้ายไปอยู่ในบน storage หรือบน database ที่มันเหมาะสม เพื่อจะทำการ analytics แล้วก็เอาพวก BI มาต่อครับอันนั้นเป็นความแตกต่างครับ
แต่จริงๆ โจทย์มันเป็นอย่างเงี้ยก็คือรู้แหละว่ามันไม่พอแต่ user เขาก็เคยชินกับ
ครับ
Excel อะเนาะแต่ว่าโอเคแหละมันเริ่มจะไม่ตอบโจทย์แล้วทีนี้ เราจะต้องย้ายไปเครื่องอื่นมันมีอะไรที่เราจะเริ่มต้นพิจารณาได้บ้าง
อันที่ผมคิดว่ามันแบบไปง่ายแล้วก็แบบเหมาะกับ entry level มากๆก็คือ BigQuery ครับ เป็น Google BigQuery BigQuery เนี่ยจะเป็นแบบ data warehouse ที่เป็นของ Google ครับ
ทีนี้ขอเพิ่มเติมนิดนึงได้ไหมคะคุณไอซ์ว่าตัว BigQuery เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันใช้งานยังไงได้บ้างนะสมมติว่านี่เป็นผู้ประกอบการนะคะที่ต้องการที่จะจัดการกับ
อ่า
Data ทีนี้มันช่วยยังไงได้บ้างคะ
ครับ
ต้องเพิ่มในนี้นิดนึงก็คือเฮ้ยน้องคนเนี้ยไม่คือรู้จักมาก่อนเลยนะว่า Google World เนี่ยมันคืออะไร
อ่าได้ ครับ
ฉันรู้ฉันมีโลกอยู่บน Excel เท่านั้น
อ่าได้ครับ
ไอจะไปบอกกับน้องคนเนี้ยเอ้ย BigQuery คืออะไร
ครับก็อย่างแรกก็คืออาจจะต้อง intro ก่อนนะว่า มันเป็นเครื่องมือที่ใช้เราช่วยจัดการแบบ Data ได้ครับโดยที่ปัญหาของเราเนี่ยคือ Data ที่อยู่บน Excel เนี่ยมันเยอะมากแล้วเราจัดการไม่ได้แล้วเราจะต้องเปลี่ยนก็มองว่ามันเป็นที่เก็บ Excel ที่ใหม่ของเรา ตัวของ BigQuery เนี่ยมันจะรองรับการเก็บข้อมูลที่แบบง่ายมากๆก็คือเหมือนโยน Excel แล้วขึ้นไปเก็บได้เลย ครับ แล้วแถมพอเราเอาขึ้นไปเนี่ยเราก็ยังต้องการแบบความสามารถในการ Analytics หรือว่าแบบทำชาร์ตหรือว่าบางทีเราอาจจะแบบใส่สูตรคำนวณนู่นนี่นั่นเพื่อเอาไป Visualize แล้วก็แบบ Present ให้กับหน่วยงานอื่นหรือว่า Management อะไรเงี้ยครับตรงนี้ความสามารถตรงนี้ยังอยู่ครบหมดเลยเราแค่แบบย้ายเครื่องมือไปให้มันถูกต้องมากขึ้น
เหมือนแค่ย้ายเครื่องมือเพื่อให้สามารถเก็บ Database ได้
ใช่ครับ
ยิ่งใหญ่ขึ้นได้แบบหนักขึ้นถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยมันมีอีกโจทย์หนึ่งที่คนจะมาพูดถึงโอ้เดี๋ยวเราจะต้องไปโอ้ยเราวิ่งไป Big Data แล้วทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยไอ้ Excel 1 ล้าน record เนี่ย มันเรียกว่า Big Data ยัง
ครับจริงๆเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราไป Google ดูเนอะแล้วคำนิยามของ Big Data เนี่ยมันจะยุ่งยากไปหมดมี 3V 5V อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ถ้าสำหรับผมเนี่ยคือสมมุติว่า ระบบเดิมเนี่ยเราแบบ export data มาใส่ Excel อาจจะไป export เป็น report มาจากระบบที่เรามีอยู่อย่างเช่นพวก Point of Sale หรือ CRM อะไรเงี้ยครับแล้วเราเปิดด้วย Excel ปุ๊บ พังหรือว่า cache หรือว่าไม่ขึ้นเนี่ยผมเรียกว่า
แบบเนี้ย
Big Data แล้ว
เอาเคสเนี้ยคือละต้องคือ
ครับ
Big Data แล้วใช่ป่ะ
ใช่เนี่ย Big แหละ ครับต้องไปหาเครื่องมือให้มันถูกแหละ
ทีนี้เราจะพอมีวิธีไหมคะว่าให้ข้อมูลเนี่ยอยู่บน BigQuery ใช่ไหมคะแต่เรายังสามารถใช้ฟังก์ชันบางอย่างใน
ครับ
Excel ได้อยู่
ครับจริงๆเนี่ยมีนะครับคือ Excel เนี่ยมันสามารถแบบมี driver ที่ไปต่อตรงเข้า BigQuery แล้วก็ดึง Data กลับเข้ามาหา Excel ได้อาจจะแบบเหมาะสำหรับบาง use case จริงๆแต่ว่ามันก็จะมีความยุ่งยากที่ว่าเราจะต้องมา install ตัว driver ไว้ในเครื่องที่จะใช้สมมุติว่ามี10เครื่องที่ต้องการจะ access BigQuery ผ่าน Excel อย่างเงี้ยเราก็ต้องไปไล่ install ให้ครบมันก็คือเหมือนกับซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่ต้องใช้เพิ่ม
ตอนที่เจอวันนั้นนะก็จะพยายามจะไปหาวิธีเอ๊ะมี work around ทำนู่นทำนี่ไหมเงี้ย
ครับ
คนก็เขาก็แนะนำว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ควรจะเริ่มต้นไป เก็บแบบนี้แหละเอาไปเก็บในที่อื่น แล้วก็เริ่มต้นใช้ Data Visualization Tool เข้ามาช่วย
ครับ
ไอ้ที่ดังๆในตอนนั้นก็ Power BI Tableau หรือว่าตระกูลพวกเนี้ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันคืออะไรแล้วเอามาใช้งานได้จริงๆ
ครับ
คือมันทำอะไรได้บ้าง
ครับเดี๋ยวผมขอเปรียบเทียบกลับไปหา Excel เหมือนเดิมนะครับก็คือ Excel เนี่ยเราทั้งเก็บเนาะแล้วก็
อืม
calculate แล้วก็แสดงผลด้วยครับมันสามารถแบบทำชาร์ตได้แต่ว่าทีเนี้ย
อืม
BigQuery เราเนี่ยมันเก็บกับ calculate ได้แต่ว่าแสดงผลสวยๆแบบ Excel เนี่ยเขายังทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะขาดส่วนที่เป็น visualize ครับจะต้องมีส่วนที่มาช่วยแสดงผล ซึ่ง Tableau หรือ Power BI หรือว่าถ้าเป็นของ Google เองเนี่ยจะมี Looker Studio พวกนี้คือเป็นส่วนที่มาช่วยแสดงผลทีนี้ก็จะเกิดคำถามว่าเอ๊ะแล้วมันแบบมันดีกว่ายังไงทำไมไม่แบบไปใช้บน Excel เหมือนเดิมคือเพราะว่าเมื่อกี้เราก็ถามไปแล้วนะว่ามันต่อกลับไปหา BigQuery ได้ไหมถ้าต่อกลับไปได้ก็ต้องแสดงผลได้สิคือ tool ช่วงนี้ครับมันจะมีความพิเศษตรงที่มันเป็น Interactive Dashboard ก็คือปกติ Excel เนี่ยเราคำนวณมาปุ๊บมันก็จะเป็น static เราก็จะแคปไปโชว์แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการฟิลเตอร์ถ้าเกิดเราต้องการ drill down แบบคลิกเป็น bar chart ที่มีแบบเยอะแยะไปหมดแล้วเราอยากคลิกแล้วก็ให้โชว์ข้อมูลเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับพวก BI พวกนี้มันทำได้
ยกตัวอย่างเช่น มีชาร์ตของคนกลุ่มหนึ่งแล้วมีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งฉันอยากจะดูทั้งสองอันนี้ควบคู่กันก็กดตอนนั้นแล้วก็เห็นภาพเลยอันนี้คือที่หมายถึงใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับเหมือนกับเป็นแบบถ้าเรามองเหมือนเป็นแบบเว็บแอปพลิเคชันที่มีแบบ Data ให้เรา drill down เยอะหมดก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบของเราซึ่งจะรองรับ use case พื้นฐานทั้งหมด
ทีนี้เหมือนลี่เคยเห็นคนใช้ตัว Power BI กับ Tableau แต่ว่าเชื่อมกับตัว
ครับ
BigQuery ทีนี้คือมันช้ามากเลยอะค่ะคุณไอซ์ทีนี้คุณไอซ์พอรู้ไหมคะว่าปัญหามันคืออะไร
ครับ
แล้วเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงได้บ้าง
ครับ ครับผมก็อย่างแรกคือถ้ามันช้าเนี่ยถือว่าเป็นข่าวดีประมาณนึงแล้วแปลว่าข้อมูลของเราเนี่ยมันค่อนข้างเยอะหรือว่าเราต้องการหา insight ที่มันยากครับแปลว่าเราเริ่มใช้ประโยชน์จาก Data ได้แล้วเนาะ
แต่เวลาผมไปคุยกับน้องคนนั้นเนี่ยไม่ได้นะแบบเนี้ย
ทีนี้เนี่ย ครับ
คือมึงใช้ก็ฉันไม่ใช้อ่ะมันช้า
ครับก็ที่มันช้าเนี่ยมันมีสาเหตุหลักๆเนี่ยมันมาจากการที่เรา calculate แบบข้อมูลที่ซับซ้อนเหมือนกับเราอาจจะเอา
อืม
Excel ไปกองอยู่บน BigQuery 20 ไฟล์เนาะแล้วก็ถ้าเป็นภาษาเทคนิคก็คือเอามาจอยกันก็คือเอา Data มาประกอบร่างกัน
อืม
แล้วพอมัน 20 ไฟล์แล้วทุกอันเนี่ยมีเป็น 10 ล้านอย่างเงี้ยก็จะเริ่มช้าและ 10 ล้าน record ครับก็จะเกิดความช้าได้รวมถึงเวลาเราดึง Data เข้ามาหาตัว BI เยอะๆเนี่ยมาแบบ 10 ล้าน row เนี่ยอันเนี้ยมันก็จะเหมือนกับการแบบถ้าเรานึกภาพก็คือเหมือนกับเราต้องข้อมูลมันต้องส่งกลับมาหาเราเยอะมากไอ้ตรงที่มันช้ามันรอกับข้อมูลพวกนี้อยู่แต่จริงๆเราอาจจะต้องการน้อยกว่านั้นเราต้องโชว์แค่กราฟเดียวเองแต่เราต้อง aggregate ข้อมูลแบบ เป็นร้อยล้าน row ครับแบบอาจจะ10 ล้าน row 5 table 10 table อย่างเงี้ยวิธีแก้ไขของมันเนี่ยครับก็คือจริงๆบน Data Warehouse แทบทุกตัวรวมถึง BigQuery เนี่ยจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่เรียกว่าแบบ Materialize View
อืม
ครับมันจะเป็นการแบบ pre-calculate ก่อนเวลาเราจะ aggregate data เพื่อหา insight เนี่ยมันจะเกิดจาก query ที่ซับซ้อนเนาะเอาข้อมูลนี้มา map กับข้อมูลนี้ฟิลเตอร์ด้วยวันนั้นแล้วก็ไป map กับข้อมูลนี้อีกทีข้อมูลพวกนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องคิดยังไงแต่พอเราคิดสดๆเนี่ยมันต้องเสียเวลาให้ BigQuery เขาคำนวณให้เราแล้วก็ส่งข้อมูลกลับมา วิธีแก้คือพอเป็น materialize view เนี่ยเราจะผูกสูตรพวกนี้ไว้ก่อนครับผูก query พวกนี้ไว้ก่อน แล้วให้มันไปสร้าง table ที่คำนวณเสร็จแล้วอะรอเราไว้เลย แล้วพอเราจะใช้เนี่ยเราไม่ต้องไปเรียกทุก
อืม
table ที่เราต้องการแล้วมาคิดใหม่แล้ว
อืม
เราเรียกอันที่มันคิดเสร็จไว้แล้ว ซึ่งเวลา
อืม
materialize view เนี่ยข้อดีของมันก็คือมันจะอัปเดตตามต้นทางของ source data ที่เราอัปเดตเข้าไปด้วย อย่างเช่นสมมติว่าเรามี5 table อย่างเงี้ยครับ แล้วเราไปอัปเดตทุก table เลย อย่างละ 20 record ตัว materialize view เนี่ยจะอัปเดตตาม แปลว่าข้อมูลที่ไปโชว์บน dashboard เนี่ยก็จะอัปเดตตามไปด้วยครับ
ก็จริงๆแล้ว ถ้ามันมีข้อมูลเยอะมันก็เยอะอยู่นั่นแหละมันคือยังไงก็ช้าอยู่ดี anyway เนอะเพราะฉะนั้นก็ต้องหาทาง
ใช่ครับ ใช่
คำนวณล่วงหน้า
ใช่ครับ
ย่อยให้มันเหลือข้อมูลเล็กเล็กลงแล้วก็เอาจะได้มันจะได้เร็วขึ้นเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
หยิบจับได้สะดวก
ครับผม
ทีนี้เมื่อกี้เนี้ยไอซ์บอกว่าเอา ข้อมูลบน Excel อะวิ่งเข้า BigQuery ง่ายนิดเดียวเองตึ๊ดๆโยนเข้าไปเนี่ยแล้วคราวนี้ถามเจาะเพิ่มนิดนึงว่าไอ้ BigQuery เนี่ยถ้าสมมุติตัดสินใจย้ายไปจริงๆอ่ะ มันมีกระบวนท่าไหนในการเอาข้อมูลใส่เข้ามาใน BigQuery บ้าง
คือจริงๆเนี่ยที่ผมแนะนำ BigQuery ในวันนี้เพราะว่ามันง่ายมากครับ
อืม
ก็คือผ่านสมมุติว่าเราแบบเข้าไปหน้า BigQuery ปุ๊บ เราตอนเราจะกดสร้าง table เนี่ยมันมีปุ่มให้กดอัปโหลด Excel เข้าไปเลย
อืม
ครับแต่ว่าอาจจะมี
อืม
limitation ว่าไฟล์ห้ามเกินแบบกี่ร้อยเมกอะไรเงี้ยครับถ้าไฟล์ใหญ่มากๆเนี่ยอาจจะต้อง อัปโหลดไปไว้ที่ Google Drive ซึ่งปกติ Google Drive เนี่ยเราก็ใช้กันอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดว่าเป็นแพลตฟอร์มอื่นอาจจะเป็นแบบ OneDrive Share Drive อะไรพวกนี้ครับมันก็คือใช้เหมือนกันเอาไฟล์ไปวางปุ๊บแล้วพอเราจะใช้เนี่ยมันจะมี
อืม
option ให้เราเลือกเลยว่าจะ Import มาจากตัว Google Drive ไหมครับพอเราเลือกมาปุ๊บเนี่ยพอเรากด Import ปุ๊บเราใส่ชื่อ Table อะไรให้เรียบร้อยแล้วก็สร้างปุ๊บมันก็มาเลย
อืม
ครับก็จบบน UI ได้เลยไม่ต้องเขียนสคริปต์ยุ่งยาก
คืออ๋อเรียกว่าถ้าไฟล์ก็คืออัปโหลดมันได้แค่ขนาดหนึ่งแต่ถ้าใหญ่กว่านั้นน่ะก็มีวิธีทำ
ใช่ ไปใส่ไดก่อนก็ยังมีวิธี
ไปแปะที่สักที่หนึ่งก่อน
ใช่ครับใช่
แล้วมันได้ขนาดนั้นมันได้ใหญ่ขนาดไหนพอรู้ไหม
จริงๆก็รู้สึกได้เป็นหลักแบบหลายกิกเลยนะครับน่าจะแบบ
โอ้ถ้าคุณมีไฟล์ Excel ขนาดหน่วยเป็นกิกเนี่ยก็เปิดปุ๊บก็พังแล้วแหละ
ใช่มัน ใช่ครับจริงๆมันได้เป็นหลักกิกอยู่นะครับเท่าที่ผม
อืม ครับ
ทีนี้ BigQuery คือมันดูง่ายมากเลย แต่ทีนี้ค่ะ นอกจากตัว BigQuery แล้วอ่ะ มีเครื่องมืออะไรบ้างที่จะช่วยจัดการ Data ที่น่าสนใจบ้างคะในช่วงนี้
ครับ BigQuery เนี่ยเป็น cloud เนาะเป็นแบบserverless คือเราไม่ต้องสนใจเรื่องการ install อะไรเลยเพราะฉะนั้นพอพูดถึงเครื่องมืออื่นเนี่ยผมขอแนะนำเป็น open source บ้างแล้วกัน
อืม
ครับเพื่อจะแบบ เผื่อบางคนแบบมีความรู้ในฝั่ง IT ในฝั่ง Tech ประมาณนึงแล้วแล้วก็แบบเป็น developer ที่แบบอยากลองเองอ่ะแต่ยังไม่อยากแบบเปิด billing บน cloud อะไรเงี้ยครับมันก็จะมีตัวที่แทน
อืม
BigQuery ได้เนี่ยก็จะมี ClickHouse ซึ่งเป็น Open Source Data Warehouse ครับ
อืม
ไอ้ตรงนี้ก็จะใช้คล้ายๆกับ BigQuery แต่ว่าอาจจะไม่สะดวกเท่าเพราะมันต้องเทคนิคประมาณหนึ่งแล้วก็ต้องไป install ตาม environment ให้เหมาะสมตัวถัดมาเนี่ยคือ จะเป็นอีก tool หนึ่งที่เป็นเราเคยคุยกันเรื่อง ETL นะครับ ผมก็ยังขาย tool เดิมอยู่ก็คือ Mate AI ครับก็จะเป็น tool ในการทำ Data Pipeline ครับไปโหลด เมื่อกี้เราพูดถึงการแบบ manual นะถ้าเกิดเราอยาก automate ทุกอย่างเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างครับก็จะมี Mate AI ที่น่าสนใจแล้วก็มาช่วย automate process พวกนี้ครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือ Visualization เมื่อกี้เราพูดถึง Tableau พูดถึง Power BI แล้วก็การโชว์กราฟบน Excel ใช่ไหมครับ เราก็ยังขาดส่วนนี้ที่เป็น Open Source อยู่ อันนั้นก็คือ Apache Superset ครับก็จะเป็นส่วนที่เป็น Open Source ที่ทำพวก BI โชว์กราฟอะไรเงี้ยครับ ซึ่งต่อกับตัว ClickHouse เมื่อข้างต้นได้
อ๋อนี่จริงๆว่า tool ที่ไอแนะนำเนี่ยเอาจริงๆผมเอาไปดูเฮ้ยมันมี tool แบบนี้บนโลกแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหน่าสนใจทีเดียวนะเรียกว่าคัดมาให้แล้วเนาะ
ครับคัดมาให้แล้ว
<laughs> ไม่ต้องไปสนใจตัวอื่นแล้วดูแค่ตัวพวกนี้เราใช้งานได้แล้วแน่นอนนะครับทีนี้ก่อนจะจากการก่อนจะไปฝากให้ท่านผู้ฟังเนี่ยครับไอซ์ลองช่วยสรุปหน่อยไอ้ปัญหาเนี่ยลองลำดับเป็นขั้นตอน1
ครับ ครับ ครับ
2 3 4แก้ปัญหาไง
ครับก็อย่างแรกเนี่ยคือมัน Excel เรามันใหญ่เนาะข้อมูลมันเยอะครับเราก็ย้ายไปหาเครื่องมือที่เหมาะสมก็คือ BigQuery พอย้ายไปเนี่ยเราก็จะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันต้องทำยังไงบ้างข้อมูลมันถึงไปอยู่บนนั้นได้เราก็จะแบบมันก็จะมี UI ที่แบบคลิกๆลากๆแล้วก็ข้อมูลขึ้นไปอยู่ได้เลยครับทีเนี้ยพอข้อมูลขึ้นไปอยู่แล้วเนี่ยเราจะต้องเอามาแสดงผลเอามาโชว์แล้วครับเราก็จะเอา Power BI หรือว่า Tableau หรือว่า จริงๆตัวที่ง่ายที่สุดก็เป็น
Looker
Looker เพราะเป็นของ Google อยู่แล้วครับก็เอาไปต่อแล้วก็เอามาแสดงผลได้เลยครับทีเนี้ยถ้าเกิดว่าการทำอย่างเงี้ยมันเริ่มช้าแล้ว แปลว่าข้อมูลเราเยอะแล้วก็ซับซ้อนเราก็จะไปสร้าง Materialize View ครับแล้วก็ย้ายการต่อเนี่ยไปต่อตรงกับ Materialize View แล้วก็ข้อมูลก็จะ up to date ปกติครับ step ก็จะประมาณนี้
เรียกว่าเป็นสูตรสำเร็จของการแก้ปัญหานี้นะครับแล้วผมเชื่อว่าถ้าผู้ฟังเจอปัญหาเนี่ยน่าจะหลายบริษัททีเดียวเพราะว่ามันก็มีข้อมูลมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมากๆเข้าก็ต้องรู้จักวิธีการบริหารจัดการนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
อ่ะก่อนจากการไอซ์มีอะไรอยากจะฝากให้ท่านผู้ฟังไหมครับ
ตอนนี้ครับ Data Wow ก็ยังเปิดรับเพื่อนร่วมงานสาย Tech แล้วก็ Non-Tech เยอะมากครับก็ยังไงก็ฝากติดตามที่เพจ Life at Data Wow ได้ครับ
โอเคค่ะก็ขอขอบคุณคุณไอซ์มากๆเลยนะคะที่สละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้รู้วิธีการจัดการ Excel มากขึ้นเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Tech Monday Tech Transformation Tomorrow.